คือมึงอยากให้กูชมมึงว่าสวยว่างั้น แล้วมึงได้มองอีกมุมนึงไหมว่า
เออ
กรรมผู้ชายเขาหมดแล้วอะเขาเลยได้สิ่งได้เจอสิ่งดีๆอะ
โอ้มันแรงมากเหรอ
เอางี้กูจะบอกความจริงให้ฟังเขาป่ะเออมันก็ยอมรับว่ามันเออเหมือนเคยแบบแอบชอบมึงอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันไปไหว้พระขอ มันบอกว่า ขอให้มันได้เจอคนดีๆขอให้สิ่งดีๆขอให้สิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตมัน เราก็ไม่รู้ยังไงอ่ะมึงก็หายไปจากชีวิตมันเลย
สวัสดีค่ะคุณบี
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืมอืมอืม
เอออ่ะ
เบมีอะไรวันนี้
ก็คืออยากจะแบบปรึกษาพี่ๆหน่อยค่ะพอดีบีอะไปเจอเพื่อนตั้งแต่เรียนมัธยมด้วยกันนะคะ
อืม
ค่ะ
พอไปเจอเขาเขาก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันละค่ะ
อืม
เขาก็ชอบพูดเรื่อง สามีเรานะคะแบบไปตามจีบเขาอย่างนู้นอย่างนี้ไปทำงานช่วยเขาหวังจะไปเจอหน้าเขาทุกวันอย่างเงี้ยเขาก็เล่าเล่าให้เราฟัง
ว่าสามีเราไปก็ลอกกติกเขา
ใช่เคยเคยไปตามจีบเขา
สมัยก่อน
แล้วก็คือใช่ค่ะสมัยก่อนแล้วแบบเขาบอกว่าเขาเขาเป็นคนที่ที่ไม่เรียกสามีเราเอง
อืม
สามีเราก็เลยมาตามจีบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ค่ะ
อ่า
อืม
โอ้โห
ขิง
อีนี่มึงพูดเพื่อมึงอะไรมึงสวย
ย
คือขิงไงขิง
เออ
สวย
ขิง
เออ ก็คือว่าสามีเราอะ กรรมมันหมดแล้วไง โอเคปะ
แล้วไงแล้วแล้วกี่ทีแล้วที่มันพูดเนี่ย
มันก็พูดบ่อยนะคะ
เหรอ
แล้วเรา
จน
เรากัดมันได้ปะกัดมันได้ปะ
ก็ เนี่ย character เราก็แบบยิ้มเฉยๆแล้วก็แบบ
อ
อ่
เออปล่อย
า
า
ให้มันเล่าอะค่ะ
อ่าอ่าเข้าใจเขา
อ่าปล่อยให้เขาเล่าไป อ๋อ
แล้วแล้วสามีเราล่ะได้ฟังจากสามีเราบ้างไหมว่า
เออ ขึ้นแทนไหมขึ้นแทนเราไหม
ว่า ว่าเคยไปจีบมันประมาณไหนหรืออะไรยังไงเคย
เออยังไงอะไรเงี้ย
เออ
ได้เล่าไหม
เออ
ก็วันนั้นเราก็กลับมาถามสามีเลยเราบอกเฮ้ยนี่เธอเขาบอกว่าเธอนี่ไปตามจีบเขานะไปทำงานช่วยเขาหวังจะไปเจอเขาทุกวันอะไรเงี้ย
เออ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  เออ
อืม
สามีเราก็บอกว่าไม่เคย
อ้าว
แค่ไปทำงานช่วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ้าว อ้าวอ้าวไม่รู้แล้ว
เขาอำเราเล่นเปล่า เออเขาอำเราเล่นเปล่าแกล้งแกล้งเราเงี้ย
อ่าอันนี้ไอ้มองรอบด้าน
มันก็บ่อยนะพี่
เหรอ
ไม่หรืออีสามีมันอายมันก็เลยไม่กล้าอีกเออ
เอ้ยสามีพูดความจริงวะเนี่ย
เอออันนี้ก็ไม่รู้วิ่งงานสองทางอีก
เออ
หนูก็ว่าสามีหนูมันไม่พูดความจริงนะพอมัน
แล้วแล้ว
น่ะ
พูดเสร็จว่าไม่เคยอะไรเงี้ยมันก็โกรธหนูไม่พูดกับหนูไปสองวันอะไรเงี้ย
ไม่แต่ว่าถึงจะเคยจีบหรืออะไรก็ตามมันมันก็มันผ่านมานานมากแล้ว
ก็ไม่ได้หมายถึงว่ามึงสวยนะ
อ๋อ
อืม
เข้าใจปะ
ก็เลยอยากอยากจะถามพี่แบบถ้าถ้า
ใช่
เข้าใจไหม
ถ้าเจอแล้วมันพูดอีกเราจะมีวิธีแบบตอบเอ้ย เอ้ยสวนกลับยังไงอะคะ
ตอบโต้ยังไงว่างั้นเถอะอ่าอ่า
อืมอืมอืม
แล้วทุกวันนี้ชีวิตเขาเราได้ส่องไหมชีวิตเขาดีมากไหมเออเออ
แล้วเขามีแฟนมีอะไรไหม
เออ
ผงผัวเขาดีไหม
เขาก็ไม่มีแฟนนะพี่เขาเขาชอบพูดเรื่องชอบพูดถึงแบบเรื่องแบบ ของสามีเราแต่แต่ก่อนนะคะเขาก็ไม่มีแฟนเราปัจจุบันนะคะ
แต่ทุกวันนี้เขาก็ อ่า
อ่ะพี่คิดได้ละ
ทุกวันนี้เขาไม่มีแฟนใช่ไหม เอาแล้วเดี๋ยวพี่เติ้ล
ค่ะก็ไม่มีค่ะ
พี่เติ้ลมีบทอ่ะ มันจะเป็น dialogue ที่เขาเขียนละครไว้อะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เติ้ลจะค่อยๆ
อ๋อ
list มาให้เนาะ แบบเวลาด่าทอกันอ่ะพี่เติ้ลจะชอบจริงๆแล้วอ่ะ
เออ
เอาเอาใครก่อนฟังใครก่อนอ่ะเอาเดี๋ยว
อืม
เอา
เดี๋ยว โทษทีบีอ่ะจะถามว่าอะไรอย่างเป็นทางการหน่อยสรุปหน่อยจะถามว่า
ก็คือถ้าสมมุติเรา เอ้ยไม่สมมุติแล้วกันนะคะถ้าแบบเจอเจอมันพูดพูดเรื่องเรื่องอดีตเกี่ยวกับสามีเราอย่างเงี้ยเราจะมีวิธี
อืม
อืม
สวนกลับหรือแก้ผิดมันยังไงดีคะเอาให้แบบให้มันไม่กล้าพูดอีกเลยอะค่ะ
อืม
เอาพี่หอมแล้วกันค่ะพี่หอมพี่หอม
อ้าว
เอาเลย
ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ก็คือเวลาเขาเล่าก็ก็หันไปมองหน้าเขาแล้วก็ยิ้มแล้วก็บอกว่า
มาแล้ว
คือมึงอยากให้กูชมมึงว่าสวยว่างั้น
หลังจากนั้นตบเลยนะหลังจากประโยคนี้จบได้หรอนี่คือตบละ
เขาอยากให้พวกมึงสวยมึงได้เลือกอะไรเงี้ยแล้วมึงได้มองอีกมุมนึงไหมว่า
อ๋อ
กรรมผู้ชายเขาหมดแล้วอะก็เลยได้สิ่งได้เจอสิ่งดีๆอะ
โอ้ย โอ้ยมันแรงมากเลย
เอางี้กูจะบอกความจริงให้ฟังเขาป่ะสมมติมันชื่อ อี เอ
เออเย่เย่นามสมมุติ
กูไปถามผัวกูละ
อืม
ตอนนั้นมันก็แบบเออมันก็ยอมรับว่ามันเออเหมือนเคยแบบแอบชอบมึงอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันไปไหว้พระขอ มันบอกว่า ขอให้มันได้เจอคนดีๆขอให้สิ่งดีๆขอให้สิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตมัน แล้วก็ไม่รู้ยังไงอ่ะมึงก็หายไปจากชีวิตมันเลย <laughs> มันก็เลยมาเจอกูแทน ก็ได้เอาจริงสั้นๆประโยคเดียวรู้เรื่องเลยแล้วอีน่าจะสะอึก
โอ้หลายสะอึกเลยล่ะไอ้ที่พูดออกมาเนี่ย
ค่ะ
คือที่มึงพูดเนี่ยอยากให้กูชมมึงว่ามึงสวยว่างั้น
โอ้อันนี้ดอกแรกนะ
เออ
อันนี้ดอกแรกนะ และไอ้ไอ้ไอ้
เออ
part หลังเอาด้วยไหม
part หลังก็ไม่ต้องเราดูหน้ามันก่อนนี่เป็นประโยคเดียวมันก็
อ่า ถ้ามันเจือนนะถ้ามันเจือนไปเลย
โอ้
ก็ก็สะอึกหรือไงว่า
หยอกหยอกหยอก
ว่าว่า อ่ะต่อไปใคร
พี่เติ้ลค่ะ
เออพี่ต้นว่าไงอ่ะเออ
เอาอะไรที่คิดได้นะ
อืม
ก็สมมติถ้านางพูดอีกหนูก็บอกว่า อืมกูเพิ่งไปดูรูปผัวกูตอนสมัยอดีตอ่ะ เออก็ไม่แปลกนะที่เขาจีบมึงอ่ะ
แรงมาก
แรงมากเลยอ่ะต้นเนี่ย
หรือว่าถ้าอันที่พี่ว่าที่จะยังเป็นมองหน้ากันได้นะก็แบบ
มันจะเอาเอาแบบที่มันเออรักษาน้ำใจกันหน่อย
เออแล้วหันใจแบบมาละ
อันนี้ก็มองหน้ากันได้
เออ
มองหน้ากันได้ป่ะ
เออ
เออก็แบบตลกตลกดีเออ
อ๋อแล้วก็หัวเราะต่อเนาะ
หยอกหยอกใช่ไหมคะ
เออเออเออ
เออเออแล้วไงมีไหม
ถ้ามองหน้าก็ได้ก็แบบสมมติว่าอ่านนางก็ปวดมา
อืม
โหมึง
อืม
มันไม่มีคนอื่นอีกแล้วที่มึงจะเล่าเหรอ
อืม
มึงเล่าเรื่องผัวกูวนเป็นพันพันรอบแล้วเนี่ยแสดงว่าทั้งชีวิตมึงมีแค่ผัวกูไปจีบมึงเหรอ
โอ้โห
เอา
โอ้ยแรงมากเลยอ่ะเนี่ยมันอันนี้อันนี้รักษาแล้วเหรอน้ำใจอ่ะ
เอ อ
ฮะ
อันนี้รักษานะ
มึงอะมีแค่ผัวกูคนมึงมีแค่ผัวกูคนเดียวมาจีบ
อ๋อแต่ว่าน้ำเสียงมันต้องเป็นในเชิงไม่ได้ไม่ได้โกรธนะทำเป็นเล่นๆไง
ใช่ เชิงแบบว่าปรึกษาเลย
โอ
เออ้
ยมึงเนี่ยนะอย่างเงี้ย
เออ
มึงนี่มีอยู่คนเดียวนะที่มาจีบมึงเนี่ยมึงรู้ป่ะก่อนที่กูจะได้กับผัวกูเนี่ย
อืม
เออ
ใช่อ่ะพี่เผือก
ไม่แล้วกูจะเอาอะไรมาด่าคือถ้าในความเป็นจริงก็คือจะบอกเมียว่าก็ไม่ต้องเดินผ่านบ้านเขา ก็ไม่ต้องไปยุ่ง
ไม่ได้มันชอบมาเข็ง
เออ
มันชอบมาเข็งกูต้องชนะมันสักแมตช์นึงเลยวะ
ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาหรอก เนาะตัวเองอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งตัวเองก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
ค่ะ
ชีวิตเขาก็น่าสงสารพออยู่แล้วตัวเองเห็นไหมผัวเขาก็ไม่มี
ไม่ได้ตัวเองต้องขับรถผ่านและต้องทำหน้าเหมือนว่าใครเคยเอามึงยีอีอย่างนี้ด้วย
ฮะ ว่าไง
บังคับ
อ่ะก็ได้ก็เนี้ยเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวรถกระจกแล้วเดี๋ยวตะโกนให้
ต้องชนะ อีอีอย่างนี้เลย
กูไม่เคยจีบมึง
เอ
แล้วก็มึงหายไปเราก็จะเป็นทีมนี้ที่จะ
อ อ่ะได้ไอเดียไปเลือกใช้เอา
เออ นะ จ้าครับ
ค่ะ
แต่บีต้อง happy นะตอนนี้บีมีผัวอยู่ข้างๆตัวนะ
ครับ ครับครับ
นางไม่มีนะบี
ให้จับพิรุธผัวนะว่าไม่เคยจีบจริงหรือเปล่านั้นปัญหาใหญ่กว่านะเออ
ค่ะ โอเคค่ะ
ครับ
โอเค
แบบจ้องเลย
ค่ะขอบคุณค่ะบ
เออจ้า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 
ค่ะขอบีคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้า
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ